สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้พามาเที่ยว สวนค่ะ สวนไม่ใช่สวนเรานะคะ ไม่ใช่สวนเพื่อนนะคะ เป็นสวนของเถ้าแก่นะคะเถ้าแก่ที่ เพื่อนทำงานเฝ้าสวนอยู่นะคะ ก็มาชมแล้วก็มาหาทุเรียนไปกินกันค่ะทุกคน ไปดูกันเลยค่ะ คลิปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะคะ เพิ่งจะเอามาลงเนื่องจากว่า เคยลงในช่อง108อาชีพนะคะปาหลี108อาชีพแล้ว ไม่มีคนดูนะคะ ลงไว้นานแล้วนะคะ ก็เลยเอาออกมานะคะ เอามาลงช่องพากินพาเที่ยวค่ะ อันนี้เป็นสวนทุเรียนเป็นทุเรียนบ้านนะคะ ทุกคนมี ทุเรียนบ้านก็จะเป็นทุเรียนที่มันร่วงหล่นนะคะ แล้วเขาเอาไปทำเป็นทุเรียนกวนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศในสวนกันค่ะ ต้นสูงนะ เนี่ยค่ะ ต้นสูงแบบนี้เลยค่ะ ทุเรียนบ้าน
เนี่ยตรงนี้นะกันยาว นี่กันยาว ร้อยหลอกมากินกันแล้วเนี่ยนี่ลูกเล่นนี่
หล่น หล่นเต็มเลย เออน้อยพึ่งล้นอันนี้หล่นหลายวันแล้วไม่มีใครมาเก็บนะคะ
เขาจะเอาร้อยหลอกมาจ่อเบอร์
หล่นหลายวันแล้วไม่มีใครมาเก็บนะคะ คนที่มีสวนเรียนก็แบบเนี้ยค่ะ
เนี่ย
น่าเพิ่งหล่นนั่น
กันยาวไป
ก้านยาว
เนี่ยหลอกมาจ่อเลยตา หลอกจ่อมา
กระลอกมันมากินนะคะ อันนี้คือก้านยาว บนต้นเยอะเลยค่ะ แต่ว่ามันไหนอันนี้ทุเรียนก้านยาว
เนี่ยการยาว
ก้านยาวหล่นนะคะ
ลูกมันเยอะ
ลูกไม่ใหญ่มาก อันนี้ลูกนี้เอา ลูกนี้ดี เดี๋ยวไปเดินดูอีก รอให้หล่นนะคะ ไม่มีใครมาตัด สองลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ทุเรียนบ้านนะคะเนี่ยบ้าน เขามีที่เลี้ยงผึ้งด้วยนะคะ เขาเลี้ยงผึ้งไว้ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ รังผึ้งค่ะ เนี่ยค่ะผึ้ง มีรังผึ้งด้วย ผึ้งเต็มเลยค่ะเนี่ย เสียดายนะที่มันร้อนๆนี่มัน ที่มันร้อนๆนี่มันเสีย เบอร์นั้นแล้วได้เก็บไปสองหน่วยไม่รู้เสียไหม
ปันอะไร
เมื่อกันยานักนี่กูโยงไม่มีเลยเลย ไม่กูเล็กนี่จะมือร้อนหัวโยงข้ามกินงานเลย
มาเลย
ดูแลหนูกินนักกันนู้น ก็เรียนบ้านนี่ก็แล้วกันเลยคืนน้อยนะหานี่น้อยกันกินดีอันนี้
โตนค่ะน้ำตกโตนงาช้างจังหวัดสงขลาอำเภอ
หัวดุมนึก
หาดใหญ่นะคะ
กินแก้ว
วันนี้
ผมก็มามีหนังมาให้
เราจะมาเก็บ ทุเรียนบ้านกันค่ะ
แก้วมีกูจ้า ก็รู้จักกันนะถึงนั้น
<laughs> ส้นมิโนชา
สมนึก
อันนี้ทุเรียนบ้านจะเป็นแบบนี้นะคะ สองลูก
เพื่อนบ้านยุ่มดีครับ
เรียนบ้านยุ่มดีเดี๋ยวค่อยไปแม่แรงเสียดายลูกนี้จังหล่นลูกใหญ่มากเลยแต่มันเสีย
ว้า
เรียนตู้เรียนเสียเนี่ยเรียนเสียต้องเรียน
เออได้
เออ <laughs>
ก็ได้
แรงกลางกันนะ
ไม่ต้องหนึ่งแกก็รู้ว่าเพราะว่าตั้งผมอยู่เขาว่าตัวไหนไง
เออ
ลง
จาก
หาตัดหลังลง
ของสวนลูกเล็กๆแบบนี้กินอร่อยนะคะ
นี่ถ้าไปซื้อได้ที่มิโตชานะครับ
ไปซื้อได้ที่มิตรโอชา <laughs> มิตรโอชาร้านอาหารมิตรโอชาหาดใหญ่ไปซื้อกันได้ค่ะ
ตั้งบิ๊กซีนะครับ
วันนี้เรามาเที่ยวในสวนเขานะคะ มากับเพื่อนค่ะ คุณเผินค่ะคุณเผิน <laughs> คุณเผินพามาเที่ยวชมสวนนะคะสวนที่คุณเผินดูแลอยู่ <laughs> โอ้โหเพิ่งหล่นลูกสวยๆเลยค่ะ
ไอ้คุณต้องน้อย
อันนี้ชะนีนะคะ
ไอ้นี่ก็ดีเลยนะนี่นะเดี๋ยวคุณต้องน้อย
โอ้โหชะนี
สนุกกัน
โอ้ ลูกใหญ่มากเลยนะคะชะนีอันนี้อะไรคะ
ชะนีครับชะนีไข่
อ๋ออันนี้หนูเอาลูกนี้นะ
ชะนีไข่
ลูกนี้หนูเอา <laughs> สวย
นอนไม่หรอ
เป็นน้อนไหม
ลูก นี้ยังเล็กนะครับเต่าตุ้งที่นู้นที่ข้างบ้านนะเลย
อ๋อโอเคโอเคเราเอาหน่วยใหญ่มาพะนั้น เราหน่วยแถวตุ้ง
ก็ได้เดี๋ยวก็ตัดให้เดี๋ยว
เออเพิ่นตัดให้กันตัดลูกเอง
อ๋อเดี๋ยว
ที่กันนี่เดี๋ยวตัด
พี่เผินจะไม่เอาลูกพี่เผินจะไม่เอาลูกหล่นให้เรานะคะเขาจะตัดให้เรานะคะเดี๋ยวเรามาดูเทคนิค
ที่แกเล่เดี๋ยว
เออเดี๋ยวจี้ก็เลยเดี๋ยว
นี่เรื่องอะไรนี่นู้น
เดี๋ยวมาดูเทคนิค
ไหน
ประมาณที่
การ
ไหนก่อน
เรื่องอะไรคือต้องนู้นเลย
นี่เหรอ
อ๋ออันนี้สวน
บอกเลยเดี๋ยวยุ่งดี
เท่าแก่เดียวกันใช่ไหม
ตะเกียเดียวกันกับ
นี่ก็ต้องดูเลย
แต่ว่าเล็กนูเขาแยกไว้นะเห็นเขาทำประตู
ไม่ก็เพิ่งซื้อเลยวันนี้
ไม่ก็จะเจอมันเผื่อมานานแล้ว
นี่ก็ซื้อเลย
อ๋อเมื่อก่อนเขามีส่วนเดียวอันนี้เขาซื้อเพิ่มนะคะ
เรานั่งกันนะ
นี่ตะละก็ลุยไม่เป็น
ก็อะไร
ต้องปั้นป่าตะละไปก่อน
เนี่ยกูเพิ่งพูดอันนี้ว่าที่ลงอีกได้
แอบปั้นป่าตะละ
ละกรรมนะครับ
เอาละกำเออ
ละกรรมกำรากันครับ
เอาละกำ
อ๋อ นูพาไปเล่นละกรรมก่อนพี่เพิร์นนูพาไปเล่นนูก่อน
นู่นลูกละกำ นั่นลูกแล้วตะละลูกละกำน้ำเปรี้ยวกาตังโด
เข้าไปถ่ายไม่ได้มีอยู่นะคะ ดูค่ะ ละกำ เดี๋ยวเราพามาเดินชมสวนค่ะทุกคน อันนี้ดอกเขาเนาะโอ้เพิ่งเคยเห็นดอกละกำเป็นแบบนี้ นี่คือดอกละกำนะคะ ดอกละกำ เยอะมาก
มาแล้วนั่นแหละนั่นก็เบื่อไหมล่ะ
อันนี้อะไรเงาะเออ
กินดีแล้วนั่นแหละ
นี่ต้นเติมติดต้นหมา
เรื่องนี้ไม่ได้
อะไรอ่ะต้นเติมนี่เรียน
โอ้ย
ก็ว่าตีได้ปัจจุบัน
พาไปดูทุเรียนต้นใหญ่ค่ะสองคนโอบโอ้โหทุเรียนบ้านสองคนโอบ สองคนโอบไม่โหลดหรอก
สามคน โอ้เป็นไงตอนนี้ละ200 ปีได้นะ
พามาดูทุเรียน ต้นทุเรียน ใหญ่มากเลยค่ะ 4 คนโอบได้ไหม ต้นนี้ใหญ่มากเลยค่ะทุเรียนต้นนี้
รู้มันเลยมันเร็วเหรอ
ถึงผีเพิ่นถึงไม้ทุเรียนนี่ถ้าสมมติมันแก่แล้วถึงเราเลื่อยไปค่ายไม้ได้ไหมนี่
เรือทำบ้านได้
ทำบ้านได้ไหมนี่ไม้นี่
ได้ไหม มันเก๋ใหม่มันดี
ทุเรียนบ้านไม้สามารถเอาไปทำบ้านได้นะ เล็บมือนางกล้วยเล็บมือนางก็มีนะคะ
ตั้มเครื่องในได้ในลม
อันนี้กล้วยอะไรนี่พี่
เปิดเตือนมา
กล้วยเถื่อนกล้วยเถื่อนหรือกล้วยป่านะคะ <laughs> กล้วยไม้ก็มีนี่สีลมอยู่นี่ กล้วยหินอะไรเหรอ
เตือนนะ แมทเป้
เนี่ยค่ะต้นใหญ่มากเลยค่ะทุเรียน โอ้โห
แมทเป้เลยนึง เปิดเตือนยัวกินดี
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะกล้วยเถื่อนหยวกกินได้แต่ว่าลูกกินไม่ได้ค่ะ
ลูกมันกินได้แต่มันเยอะ
เม็ดเยอะ โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากเลยนะพี่น้อง
สุดยอดเลย
ใหญ่สุดยอดเลยค่ะทุเรียนบ้านต้นนี้อันนี้คือทุเรียนบ้านนะคะอายุกี่ปีแล้วพี่เผิน ไม่ซะ ไม่ต่ำกว่า100 ปีทุเรียนต้นนี้ไม่ต่ำกว่า100 ปีนะคะ พามาดูทุเรียนบ้านต้นใหญ่ค่ะ เรียนบ้านต้นใหญ่ค่ะ อายุมากกว่า100 ปีนะคะ พี่เผินผู้ดูแลอยู่นะคะบอกว่าตั้งแต่ยังไม่เกิดนะคะพี่เผินก็อายุ40แล้วนะ สมัยไหน เนี่ยค่ะ ทุเรียนบ้าน แถวน้ำตกโตนงาช้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลูกทุเรียนบ้านกันค่ะ
นู้นตอนนู้นยังคนนะ มันเติบ
เล่นบ้านเล่นนี่นะเถเลยนะปันเถ
ตอนนี้นี่กันยาวมึงโดนเลย
เก็บไปเอา
กันยาวเมืองนนท์
ยักษ์ทวนเถเลยนี่นะมึงนนเถ
ถึงแก่ค่ายโลเท่าไหร่นี่
ก็ไม่จับเดี๋ยวให้ผมจะทวนก่อนห้าเรียนอยู่ครับ ของใครในนี่ปันเถเลยนะเก็บไปเอาเอง
ทุเรียนเมือง
อันนี้มันเล่นเนอะ
นี่เลย
นนท์นะคะหมอนทองเมืองนนท์
นี่ เป็นดอก นี่ตัดได้ผม
เนี่ย
ทั้งหล่นทั้ง
พอ เล่นได้มาตัดเลยใช่ไหม
ตัดนะคะ
ยังไม่ได้ตัดนี่จะอย่าอีตัดนะครับเดี๋ยวก็ตัด
<laughs>
นี่ปันเถเลยกี่ร่องอะไรพวกเอาไป
อันนี้อะไร
ต้น
อ่านยาว
อันนี้มันล้นนะ
กับเนี่ยกับปั้นเถได้กับมาซื้อได้นะครับนะปั้นเถได้กับไม่ได้วกกับ
<laughs> ที
ไม่เถเลยไปเอาจากทวนเลยนี่น้องหยิบบอกเอง
ทุเรียนเมืองนนท์ของแท้นะคะ
น้องเด็กก้องเถเลยกับพี่
ทุเรียนเมืองนนท์ของแท้
การยาว
ปัญญามังนุ่นเนี่ยที่ดัง
อ๋อก้านยาวเมืองนนท์
นะการยาวของเรา
ปัญญามังนุ่นเนี่ยของพ่อไปจากโน่
อะไรนะ ลูก ดกๆทั้งนั้นเลยค่ะลูกดกมากค่ะ มองไม่เห็นนะ ทุเรียนอันนี้อะไรนี่พี่เพิ่น อันนี้หมอนทองค่ะ นี่ค่ะหมอนทอง พามาตัดทุเรียนกันค่ะ
ไอ้นี่เรียกก็บอกว่าก็เรียกหยอดเองก็ตามเองมันต้องกัน
หม
มันเป็น
อนทองเสียบยอดเอง
เรียนกูเรียนบ้านมันจะเรียกหยอดไอ้นี่มันต้องฟันลูกนี่ลูกน้ำสันป้องกัน
สวนเขาใหญ่มากเลยค่ะ
โลก
อันนี้เป็นทุเรียน อันนี้หมอนทองไหมนี่พี่เพิ่น หมอนทองลูกเล็กนะคะหมอนทองหล่นนะคะ อุ้ย หมอนทองหล่น นี่ค่ะ ลูกสวยๆเลยค่ะ ลองกองก็มีค่ะ ลองกอง
ทำไมแกเดินอย่างตัวมันหรือว่าอะไรนี่แบบนี้
ได้แล้ว3ลูก
ฮะ
ได้แล้ว3ลูก
โอเค ได้ไรลูกเรื่องกัน
จะแต่งด้วยเนาะ
พี่เอามีดมากันเดี๋ยวเราจะมาตัดทุเรียนกันค่ะ
นี่เดี๋ยวจะบอกเลย
อันนี้ทุเรียนก้านยาวเมืองนนท์
นี่ก็ใช้
แท้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
นี่เลยนี่
ทำไงต่อคะอันนี้จะตัดนะคะดูกัน
ตอนนี้จะตัดให้ดูก่อนนะครับ
มาดูวิธีการตัดทุเรียน ต้องถึงเพิ่มกับมาตรการ 44เข้าใจห่วงไหม
นี่ค่ะบ่วงใส่เข้าไปแล้ว
ตัดให้มันโยนลงในวงอะไรอย่าง
เดี๋ยวเชื่อเราไปเล่นเรื่องนี้เดี๋ยวต้องเขียน ครับไม่ยางกับหน้าไงครับ
ว้าว
อันนี้เจ็บมือนะครับหน้าถ้าไม่เจ็บมือคือว่ามันจะเยอะกว่านี้นะครับ
อืม ได้เลยตัว
ได้แล้วค่ะ ทุเรียนตัดค่ะ
รู้เรื่องเยอะไหม
แกดีไหมอ่ะ
ไม่รู้หลันเดียวไหมเด็กกว่า
ใช่ไหม
วินป้องแกเลยครับนี่จะวินนี่จะป้องกับนั่นตรงนั้นแกนั่นจะป้องป้อง
อืม
ถ้ามันแก่มันจะป้องพองนะคะ นี่คือแก่แล้วค่ะได้แล้ว1ลูก ทุเรียนตัด เขาจ้างตัดโลเท่าไหร่คะ
ตอนนี้ก็ที่นี่ก็โลละ7 บาทครับ
อ๋อเขาจ้างตัดโล7 บาทนะคะ
ไม่รู้ มันเป็นนั้นอ๋อเออเพิ่งมาเลย
จ้างตัดโล7 บาท อันนี้เรามารับจ้างตัดนะคะ <laughs> เราก็มาเป็นเพื่อนค่ะ
เขาเรียกเลื่อนลวงเลยเหรอ อันตราย
อันตรายนะคะ เวลา ขึ้นทุเรียนต้นสูงๆแบบนี้ต้องขึ้นที่ปลายก่อนใช่ไหมคะ ไล่จากปลายลงมาใช่ไหม
ครับผม
โอเค ไล่จากปลายลงมานะคะ เวลาตัดนะคะ ไม่งั้นอันตรายนะคะ ถ้าเราตัดที่ต่ำก่อนที่สูงมันก็จะหล่นใส่หัวเรานะคะ
เพราะว่าที่อื่นเขาจะตัดเรียนไม่ลืมที่เขาจะตัดเรียนแบบว่าพวกเกตัดมาตั้งต้นเลยที่พังงา
อืม
แต่ที่บ้านโอราช้างนี่เขาจะตัด
ตัดไปเรื่อยๆนะ
เรียนมันลืมก่อนนะครับ
ตายเกจัดนะ
ให้แก่จัดที่นี่คือแก่จัดนะคะ
แกจัดครับ
ถึงจะตัด เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ลูกจะหล่นใส่หัวเรานะคะ
อ่า
เราต้องระวังนะคะ เพราะว่าทุเรียนแก่คือมันจะหล่นเองนะคะ บางทีตัดไม่ทันก็จะหล่นนะคะ
น้องเดี๋ยววีก็ลงตรงนี้มาต้องได้ขึ้นจริงหรอก ตาย แล้วมึงยัง ได้ของมุมสูงนะ โอ้ลมแรงจัง
ลมแรงนะคะ ระวังนะคะ ลงมาแล้วค่ะสองลูกค่ะ ลงมาแล้วสองลูกนะคะ
ไปรับไป
พอกันยาวเอาไว้ได้กิ่งมันจะหันมันกรอบ มันก็ไอ้ ดูเรียนมันจะเออน้ำจะกรอบมันไม่หลอกผมหรอก หลอกผมจะเหนียวนะกับหน้าดูเรียนไม่ได้กับมันจะกรอบ
ดกมากเลยต้นนี้ ถึงตัดต้นนี้แล้วไปตัดต้นไหนเลย
โอ้โหดูไปตัดปักเดียว
อืม
ตัดเสร็จแล้วก็หย่อนลงมานะคะ
เริ่มเตะดิละ
มันหลังเดียวกัน
ฮะ
เอาสองลูกเลย
เอาสามลูกก็ได้ ถ้ามีวิชา เดี๋ยวมันใจมันยากหน่อยมันหนัก
อืม
ต้องดันไป
ครับ ว่า ลงแล้วลงแล้วหลุดตัวครับโอ้ย เดี๋ยวนะ
กลัวจะหล่นใส่หัว
ทำไมแรง
<laughs>
ไม่ตกโอ้ยเจ้าที่
นี่บทุกเร็วด้วยนี่เบื่อ
ครับผมถูกแล้วครับเพราะว่ามันกำลังจะ
นี่ นั่น
ตกแล้วนี่
วันนี้เลื่อนเลยเพื่อนว่ะ
พวกผู้เดินมาแล้วกินเนี่ย
เนี่ย
อืม
ผู้มันนักกัน
เป็น ของเพื่อนอ่ะ
เนี่ย
อืม
นั่น
ก้านอ๋อก้านแบบนี้นะคะสุกแล้วนะคะ เนี่ย
เนี่ยมันแตกเลยในวินนี่แตก
ก้านมันจะเปะแล้วครับ เพราะว่าถ้าว่ามันแก่จัดก้านล่างมันจะพองกว่ามันจะแก่
นั่นนะ
ก้านล่างตรงนี้นะจ๊ะคะจะพอง
กว่า
ตรงนี้มันเตะแตกเลย
ถ้าทุเรียนแก่จัดก้าน
มันจะพองอ่ะ
ข้างล่างจะพองนะคะแล้วก็เนี่ย
อืม
น้ำมันจะห่าง
นี่ถ้าสมมติเราไม่ตัดนะคะถ้าสมมติเราไม่ตัดมันจะหักแบบนี้เลยนะ
แล้วก็ ผิวจะคล้ำ
งักตรงเลื่อนเลย
ค่ะ
ผิวมันเสียน้ำตาล
ถ้าเราไม่ตัดคือมันจะหักโอเค
เนี่ย
ถ้าหมอนทองมันจะดูให้หมอนทองวิ่งจะพองแล้วลูกมันจะแดงมันมีสองพันนะครับหมอืนทอง
อืม อ ม
หมอนทองลูกแดงกับลูกเขียว
โอเคนะคะเท่าแก่มาเราก็มาขอถ่ายทุเรียน
เอาเลยเอาเลย อย่าถ่ายจนมันร่วงลงมานะ
<laughs> ค่ะ โอ้ยอันนี้ยังไม่เคยขายคิดว่าจะไปขายโลเท่าไหร่คะนี่ ไม่
คง ประมาณ70-80ราวๆนั้นมั้ง
ไม่แพงนะคะ
เราขายหน้าบ้านเราเองอ่ะ
การน้ำมันเอง
อ๋อ เจ้าของสวนเขาขายหน้าบ้านนะคะโล780เองนะคะถูกมากเลยค่ะ โล780เดี๋ยวเราก็จะอุดหนุนสักลูกนะคะ ลูก เนี่ยลูกนี้เราจองลูกนึงเลย
นี่ทุกต้องงามน้อยแล้วครับ
ไม่ลงถูกไรน้อยแล้ว
ทุกต้องงามน้อยแล้ว
ผมเลือกของนี่มันฟ้องเลือกฟ้องกันเลือกเดียวมันแก่จัด
เนี่ยอันนี้แก่แล้วค่ะ นี่แก่จัดแล้วไอ้นี่มันหักอะค่ะ หนูว่าหนูจะซื้อลูกนี้หนูจองไว้แล้ว <laughs> จองไว้
นั่นมันก็ต้องเห็นด้วย ไอ้เนี่ยเยอะกัน
นะคะ เราได้ลูกหนึ่งค่ะก้านยาวเมืองนนท์ อันนี้ซื้อมาจากเมืองนนท์เลยเหรอคะต้นเขา
ต้นเดิมมันต้นแม่มาผมสงสัยสมัยก่อนมันทุเรียนนี่มัน30-40 ปีแล้วคงมาจากเมืองนนท์นั่นแหละ
ค่ะ
ขยายพันธุ์อยู่ที่หัวแรกมาก่อน
อ๋อเป็นทุเรียนมาจากเมืองนนท์แต่ว่ามาขยาย
ทุเรียนเขามาขยายพันธุ์สมัยทุเรียนพันธุ์ เยอะแยะเนาะ
ค่ะทุกวันนี้อืม
พันธุ์ ชมพูสีพันธุ์อะไรเป็นสิบสิบชนิดอ่ะ
ค่ะ
แล้วแถวนี้มันจะปลูกเรียนทุเรียน
ก็เมืองนนท์
พันธุ์ทุเรียนพันธุ์เมืองนนท์เก่า
การยาก็ไม่นิยมกัน
แต่เดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ
พอเป็นทุเรียนการค้ามันมีไม่กี่ชนิด
การยานิยมมันต้องผม
อืม
พวกชมพูสีพวก อะไรอ่ะ
อืม
สาวสวรรค์พวกอะไรพวกนี้มันยังมีอยู่แถวนี้นะ
ค่ะ
เรียนโบราณอ่ะเรียนพันธุ์โบราณอ่ะ
เรียนโบราณ แต่เราเองเนี่ยนะครับรีบร้นได้นะ
แค่นี้
อืมแถวนี้
พอ
คนเด็กรุ่นหลังไม่รู้จักชื่อแล้วคิดว่า
แถวนี้ก็ทำทุเรียนมาหลายปีนะครับที่
อันนี้เป็น ที่เรียนบ้านสมัยก่อน
อ๋อตีเรียนบ้าน
อ๋อเป็นพี่ทุเรียนบ้าน
ที่เรียนบ้านที่ใหญ่ๆ
ทุเรียนพันธุ์นี้เขาเพิ่งเอามาปลูกหรอกนะ
เพิ่งมาแปลไม่กี่หลัง
อืม
มันเป็นอย่างน้อยก็เรียนบ้านก็ใหญ่
ไปขายโล 70-80
ต้นนี้ อีกต้นข้างๆนั้นทุเรียนพันธุ์นั้นน่ะแสดงว่าปลูกมาต่ำกว่า50 ปีแล้ว
ทุเรียนปั้นเหมือนกันเนี่ย
อัน นั้นชายมาคอย
แกมาไฟเดี๋ยวนะ
อืม
เอายัง
เอาเลย
เอาเลย
เนี่ยตัวไอ้โบกเวทนี่นะ
คู่แฝดค่ะ คู่แฝดสวยๆค่ะ ลูกนี้
ไม่สวยครับกำลังจะสุกครับ
แล้ว
ไม่เกิน3 วัน 2 วัน 2 วัน
2 วัน เราเอาลูกแก่ลูกหนึ่งลูกสุกลูกหนึ่ง เดี๋ยวเราเลือกก่อน <laughs>
แล้วปกติ ซื้อของร้านอยู่ตรงไหนอ่ะ
หนูอยู่ ต้นนี้หมดแล้วค่ะ วันนี้เราก็น่าจะถ่ายคลิปได้แค่นี้นะคะ เนื่องจากว่าแบตจะหมดแล้วค่ะ
เรียนมันร่างร้านกัน
แบตจะหมดแล้วค่ะ ต้นนี้ได้แค่นี้นะคะ ทุเรียนตัด3 ครั้งนะคะ
ยังมั่งเราก็มาตัดเลย
เออ
หมดแล้วรอบสุดท้ายแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ แบตจะหมดแล้วค่ะ ลาไปก่อนค่ะพี่ลีสวัสดีค่ะ
ขึ้นเลย ขึ้นตีน